พลังท่านของเจ้าก็คือก๋วยเตี๋ยวสวัสดีครับหมูกลับมาอีกแล้วเนอะ โอ้ย พูดไปก็ไม่มีใครติดตามหรอก จะทำคลิปทำไมไหม มีไททันจะไม่ไม่สมควร พอมีไททัน เออนี่นี่ไหน จะดูดอะไร แล้วนั่นอะไรอ่ะ แล้วในภาพแล้วในนี้ ใครเนี่ยติดตามผมมาช่วยบอกทีว่าผู้มันอยู่ตรงไหน เออ เบื่อ เบื่อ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  เบื่อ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  เบื่อ โอลา ไอ้นกนี่ เอาไหม ไอ้นกนี่ดีอยู่ตัวนึงนี่มันเติมเติมสองตัว แมวไอ้หู ของหวาน ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ อะไรวะนี่มันเอาของของแดง ไอ้ตัวสีเปอร์เซ็นต์จะได้กับตัวแดงนี่เหรอ ขอเถอะขอเถอะ พีซพีซ ขอเถอะ นะ เดี๋ยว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  อะไรกล่องจัง โอ้ยหยุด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 เอานี่ออกไปตัวหนึ่ง หรือว่าจะเอาไก่ด้วย ยังไง ให้ไก่ตัวหนึ่งเอารอบกดตัวหนึ่ง โอเค ก็กดสิ เอ้ยเดี๋ยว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 จะเอาตัวสีแดงไปอย่างนั้นเหรอ แกไม่มีสิทธิ์ แตะต้องตัวสีแดง ด้าเหลืองเอ้ยเอ้ยกดมั่วกดมั่ว อ้าวกลับมาแกะ โอ้ยสองกล่อง สองกล่อง สองกล่องได้นี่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 ไม่มีอ่ะ มันหายไปเฉยเลยอยู่ดีๆมันก็หายไปอ่ะ เอากี่กล่องก็ได้ที่ได้พวกนี้ ให้หมดเลย เอ้ยเอาเอาเลย sniper ตัวเดียว คุ้มตายเหอะ เก่าอะ เสี่ยงหายหมดเลย อย่างน้อยก็เหลือตัวสีแดง yes ฉันไม่ต้องรอแกแล้ว ในที่สุด ฉันก็ได้ตัวละครแรก กูก็สีกล่อง นี่นี่นี่ด้วย ไอ้แม่ ไอ้แม่ อีแม่มันนี่ อีแม่มันนี่ ตะโมปาทา เออขโมยเดี๋ยว บ้าอะไรอยู่ที่ท่าสปิเกอร์แมนมาแรกวะ หิวหิวข้าวหิวหิวหิวเลยตัวเนี้ยหิวหิว Yes ในที่สุดฉันก็เป็น เศรษฐี พันล้านในสักที อีนี่ตั้งยี่สิบห้า Robux เลยนะ ไม่เกลือละ ตอนนี้ เราเป็นเศรษฐีเงินล้าน ไม่มีใคร เอา Titan Speakerman มากูไม่กดแลก ฉันจะไม่กดแลกคนที่เอา Titan Speakerman มาดิ ไม่มีข้อ ข้ามีตัวเดียว เจ้ามีอะไรเจ้าบักที่ดี เออข้าไม่ขี้ โอเคไปไกลเฮ้ยเฮ้ยมือลั่นมือลั่น อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ นี่เหรอ เหรอต้องการนี่เหรอ มาใส่ทำไมวะไม่ใช่นี่ กูโดน ใครที่เป็นเศรษฐีเงินล้านต้องเจอกับข้า อุ้ยทำไมเอาตัวดีมาที่มันผ่านนานคิดมาได้อะ อร่อย มีอะไร มึงรู้ไหมเดี๋ยวเป็นเศรษฐีเงินล้านเลยนะเฮ้ยชวนก็ กดไปเลยเศรษฐีเงินล้านที่มีตรงนี้นะ คุ้มตายเลย เฮ้ยอย่าไปเผลอกดไอ้กล้วย ไอ้นั่นมันกลับไปเยอะมีอะไรเขานี้ มาด้วยของดีกว่าเดิมอีก เกลือดิเกลือเกลือ ไม่ต้องเอา sniper มาเลย มีสองตัวเออ sniper มันไปขอคนหนึ่งมาเนี่ยเลย มันทำไม่เลยกดรับไหม ฉันมีพระเอกจากเมืองจีนเลยนะ ชื่อว่า จิมี่ตง มากดที่จิมี่ตง สี่สิบล้าน อุ้ยถ้ามันไม่กดแรกแปลว่ามันมันมีคนดีกว่าเรา นำมันไปตัวปืนเรา อ้าวตัวเติม Robux อะไปแลกกับไอ้เนี่ยคุ้ม ชื่อว่า ไททันคาเมล่าแมม แมม มันเลขได้นะ แมม แมมอะแมม With my own jean master กูไปที่เงินล้านฉันมีตัวดีกว่าทุกคน ตัวหนึ่ง ไอ้นูบนั่นยังไม่มา ไอ้ตัวที่มัน แลกอะไรนะ เอ่อแลกของของขวัญให้กินก่อนแลกนะ แอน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 โอ้เกลือ มันมีแต่เกลือไปดีกว่า อย่าไปอยู่ใกล้เกลือเลย อะไร หายหมด คือไอ้ตัวนี้มัน ไม่ใช่ให้คาเมล่า เออมาตั้งนะกูมันไปบ้าเจ้าไปใช้เป็นทำไมรุ่นแมวเตะแล้วก็ไปเรียกคำ อาจารย์เมืองจีน เดียว นี่แล้วก็ตกยุคมาถึงยุคเติมอีซี เหมือนเราจะเล่นได้แค่หมดเดียวนี่ นักวิทยาศาสตร์ เอาเอาเอา แต่เจ๊ ปักตัว แต่เจ๊สี่ตัวแค่ อีหัวดำไปด้วยอีหัวดำมัน เขาผิดฝั่งแล้ว เอาอีน้าบูไปด้วย อะไรวะเนี่ย วันนี้มันโชคร้ายว่ะ มันมีคนจะมาเอา กูวัน ไปบ้าน จูฟ้า อะไรก็ไม่ฟังแล้ว ยอม อืม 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 คมมักเลยนี่ พอซีแม่มันนี่ คุ้ม นั่นมาเลย คุ้ม จริงคุ้มมากเลย ไหนมันมีอะไรวะนี่ก่อนนี่นู่น เดี๋ยวก็ดู ไอ้ลูกเกลือ เราพัดเกลือ กูต้องไอ้เจ้า กินกินจะป้ามันกินมาอายอายอายอิสมาคีกินมาละ เข้าบ้านเรื่อง Actor actor design it must is it must is it is it it must be Deep nine Hard เออนี่มันนานแล้วเลย กด hard ดิ hard กด hard ดิ ไม่มีอ่ะไม่มีตัวกัน ตัวความเงินก็ไม่เหลือ เอ้าไม่ทำอะไรเลย ทำอะไรมั่งดิ มีแค่เกาะเดียวนะกันไม่ได้หรอกเนี่ยร้อยหนึ่งเอง ไม่อ่า โอ้ไม่ ทำอะไรสักอย่าง ต้องคู่กับตัวฟาร์มเงินแน่จะกลายวิ่งมาแล้ว เฮ้ยสงสัยว่าถ้ามันมีเกาะตรงนั้นอ่ะ เออคลิปนี้